ย้อนรำลึกเหตุการณ์ประวัติศาสตร์วันเสด็จพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า พระราชจริยวัตรที่งดงาม ความรักความผูกพันระหว่างพี่น้องทุกพระองค์ ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ ทรงเตรียมพระองค์ให้มีความพร้อมในทุกด้าน เพื่อทรงรับสืบทอดพระราชภารกิจอันใหญ่หลวง จากสมเด็จพระบรมชนกนาถในการทำนุบำรุงประเทศชาติให้รุ่งเรืองไพบูลย์ ติดตามสารคดีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เจ็ดสิบสอง พรรษาธรรมราชามหาวชิราลงกรณ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นำเสนอเป็นตอนแรกวันจันทร์ที่ แปด เมษายนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกา ทาง ททบ ห้า